สวัสดีครับ อันนี้คือสินค้า อี ซี เก้า นะครับ อี ซี เก้า คือเครื่องนับจำนวนไข่นะครับ ซึ่งเป็นไข่ที่วิ่งอยู่บนสายพานในฟาร์มอะไรประมาณนี้นะครับ ลักษณะตัวมันก็จะมี display สี่หลัก มีปุ่มกดข้างหน้า หนึ่ง ตัว แล้วก็จะมี Sensor อยู่ทางด้านใต้นะครับ เก้า ตัวเพื่อจับพื้นที่ของไข่นะครับ ลักษณะการติดตั้งก็จะเป็นตรงนี้นะ ความกว้างประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กว่าเซน เอ่อ หนึ่งร้อยสิบ กว่ามิลนะครับ แล้วก็อัน อันนี้ความสูงตรงนี้ก็ ห้า เซน ห้าสิบ มิลนั่นเองนะ แล้วก็ให้กำหนดให้ไข่วิ่งผ่านอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะสามารถนับจำนวนได้ ไข่สามารถวิ่งผ่านแบบเป็นกูเกาะกลุ่มได้นะครับ มันจะใช้วิธีการคำนวณพื้นที่ให้เสร็จ อันนี้ก็จะเป็นให้ดูการใช้งานนะครับ จะมีอีกคลิปหนึ่งที่พูดถึงการ config ซึ่งแยกคนละคลิปกันนะครับ คลิปนี้การใช้งานเนี่ยผมจะจ่าย power นะครับ พอจ่าย power เข้าไปปุ๊บ มันจะขึ้นคำว่า อี ซี เก้า แล้วก็แสดงหมายเลขเวอร์ชันนะครับ หลังจากนั้นมันจะแสดงโหมดว่าตอนนี้เราตั้งเป็นโหมด auto คำว่า auto ก็คือ auto area factor นะครับ จากนั้นมันก็จะเข้าสู่การ delay นะเพื่อรอสักพักหนึ่งก่อนที่จะ connect Wi-Fi อันนี้ก็กรณีถ้าเกิดไฟดับเนี่ยแล้วเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันต้องรอให้ Wi-Fi ของสถานที่พร้อมก่อนก็จะมีการ delay นะครับ แต่ถ้าเราสามารถกดข้ามได้ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ Wi-Fi และไม่ได้ config ค่า Wi-Fi เอส เอส ไอ ดี หรือ Password เลยเนี่ย ขั้นตอนนี้มันก็จะข้ามไปให้เลยนะครับ ยังไงก็ตามตอนนี้เราสามารถที่จะกด skip ได้นะครับ กดค้างไว้นิดนึง อันนี้มันก็จะพยายาม connect Wi-Fi อยู่ อันนี้มีการตั้งไว้นะครับ Wi-Fi โอเคนะครับ จากนั้นแสดง ไอ พี address หลักขวาสุดนะครับ แล้วก็ค่า area factor หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมื่อกี้คือ area factor นะครับ P เมื่อ P ตัวแรกเมื่อกี้คือ ไอ พี address หลักขวาสุดก็เป็นเป็นข้อมูลพื้นฐานไว้ให้นะว่ามัน connect ได้แล้วก็ดึง ไอ พี มาจากระบบของ Network นะครับ แปด นี่ก็คือจำนวนนับที่มันนับไว้อยู่นะแปด แปดฟองนะครับ นี่ถ้าผมจะลองนับดูนะครับ ถ้ามีไข่ผ่านไปก็เป็น เก้า นะครับ สิบ นะครับ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ถ้าเรานับเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน สิบสอง ตอนนี้ถ้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ สิบสาม ถ้ามีเครื่องหมายจุดขึ้นเนี่ย ตัวจุดเนี่ยแสดงว่าตัว Auto Area Factor เนี่ยทำงานนะครับ ก็คือมันจะเฉลี่ยค่าทั้งหมด ห้า ฟองสุดท้ายเนี่ย แล้วก็ทำการเซฟเป็นข้อมูลเป็นค่า Area Factor มาตรฐานให้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ตั้ง Auto เนี่ยเครื่องหมายจุดก็จะไม่ขึ้นเลยนะครับ แต่นี่ในความเป็นจริงเนี่ย มันก็จะนับ เป็นเกาะกลุ่มได้นะแต่ว่าวิธีการเลื่อนของผมนี่ไม่แน่นอนนะมันอาจจะยังพลาดได้นะครับ มันก็ควรจะได้สี่นะครับ อ่าอันนี้เป็นห้าไปละนะอาจจะไม่ไม่เร็วติดขัด โอเค นะครับ อ่านี่ได้สี่ฟองนะครับเดี๋ยวขอเลื่อนนิดนึง อ่าแปดฟองนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วถ้าสมมุติว่าเกิดสายพานมันค้างนะครับอย่างเช่นระบบอาจจะมีการหยุดเนี่ยสมมติเข้าไปปุ๊บแล้วมันค้างอย่างเงี้ยมันก็มันก็จะรู้นะครับแล้วก็มันก็จะค้างไว้ด้วยตามไปด้วยนะแล้วเมื่อมีการเลื่อนต่อปุ๊บเนี่ยมันก็จะนับต่อให้ นะครับเมื่อกี้สามสิบแปดใช่ไหมครับอ๋อนี่โทษทีเป็นเมื่อกี้มันติดนะ ก็คือเมื่อกี้นับต่อก็เป็นสี่ฟองเหมือนเดิมนะครับนี่ถ้ารูดกลับมาอ่าก็เป็นสี่ฟองนะครับ โอเคนะครับนี่คือการใช้งานพื้นฐานนะครับแต่นี่ปุ่มนี้มีไว้ทำอะไรนะครับ มันมันจะมีทั้งหมดสี่ฟังก์ชันอยู่ในปุ่มนี้นะการกดดู อ่า อันนี้จะเป็นหลักหน่วยสิบร้อยพันนะจริงๆมันได้นับได้ถึงแสนก็คือหมื่นแสนด้วยแต่หมื่นแสนเนี่ยต้องกดดูนะครับในกรณีไม่มีมันก็จะขึ้นเป็นขีดไว้นะถ้าเรากดดูสมมุติเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เนี่ยเราก็จะเห็นตัวเลขหนึ่งหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีมันก็เลยนะทีนี้ถ้าเรากดค้างไว้อีก เมื่อกี้ไม่ภายในสองวินาทีนะครับถ้าเรากดเกินสองวินาทีเนี่ยมันก็จะเข้าโหมด reset อ้าวโทษทีผมกดพลาดนะ reset counter นะเอาใหม่อีกทีหนึ่ง เมื่อกี้มือไปโดนเดี๋ยวลองให้มีการนับไปก่อนนะครับ หนึ่ง สองสมมติสองฟองแล้วกัน ถ้าเรากด reset นะ อาร์ อี ซี ก็คือ reset ถ้าเราปล่อยมือตรงนี้ก็คือเป็นการ reset เลย นะครับก็คือเป็น reset ค่าจำนวนนับนั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้มันนับไปก่อนนะครับ สาม สี่ แต่นี้ถ้าเรานี่คือสองฟังก์ชันไปแล้วนะครับถ้าเรากดค้างไปอีก นะ สองวินาทีแล้วนี่อีกสองวินาทีแล้วไม่ปล่อยมือนะครับแล้วเรามาปล่อยมืออันนี้ปุ่มอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่มาปล่อยมือที่ จังหวะสามนะครับตอนนี้จะเป็นการ test Sensor เฉยๆไม่มีอะไร นะครับก็ดูว่า Sensor ทั้งเก้าตัวทำงานไหมนะเอาเอานิ้ว หรือเอา ลักษณะของ วัตถุอะไรที่สะท้อนแสงมาไล่ดูก็ได้นะครับ นี่ก็ถ้าไล่ไปก็จะเป็น Sensor ทั้งเก้าตัวเป็นอย่างนี้ นะครับ แต่นี่สุดท้ายที่สำคัญอันนี้เราก็กดเข้าไปปกติได้นะครับ ถ้าเรากดไปเลยกว่าที่ test sensor อีกเนี่ยมันจะเป็นการ learn area factor อันนี้สำคัญเป็นสิ่งที่เราต้องทำนะครับ อ่า เมื่อกี้คือโทษทีนะ ขออีกทีละกันนะครับ Learn Area Factor แล้วปล่อยมือนะครับ มันจะแสดงค่า หนึ่งสองสอง เนี่ยคือ Area Factor เดิมที่มันจำไว้อยู่นะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะให้เราใช้ไข่ ห้า ฟองในการเรียนรู้นะครับ ค่าพื้นที่ของไข่ อันนี้ก็คือฟองที่หนึ่งนะครับหนึ่งทับห้านะครับ เราก็วิ่งไปเลยตามสายพาน เพราะว่าโรงงานแต่ละแห่งฟาร์มแต่ละแห่งสายพานความเร็วไม่เท่ากันนะครับ มันก็ต้องมีระบบเลิร์นตรงนี้นะนี่ผมจะผ่านอันที่หนึ่งนะครับ ได้ค่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า มันก็จะจำไว้ละ จากนั้นให้เราใส่ฟองหนึ่งฟองที่สองนะครับ อันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อกี้ผมรูดช้ากว่า ฟองที่สาม หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ฟองที่สี่ อ้าวนี่รูดช้า <laughs> สองร้อยยี่สิบหก ฟองที่ห้านะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะครับ จากนั้นมันจะเอาทั้ง ห้า ค่านี้มาเฉลี่ยกัน ซึ่งได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะแล้วก็จำไว้เลยนะแล้วก็จะกลับเข้าสู่โหมดปกติ นะครับ นะนี่ก็คืออการการให้มัน learn area factor ก่อน เราต้องทำทุกครั้งที่ติดตั้งเครื่องใหม่นะครับ เพื่อจะได้ค่า area factor ตามพื้นที่ตามความเร็วของสายพานนะหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะใช้โหมด auto หรือไม่ auto ก็ได้แล้วแล้วแต่ลักษณะของแต่ละแห่งนะครับ มันก็จะสามารถใช้นับไปได้เรื่อยๆนะแต่นี้มาดูในเรื่องของการส่งข้อมูลขึ้น พี ซี ไอ้ขึ้นคอมนิดหนึ่งนะครับอันนี้เมื่อกี้ที่ Connect Wi-Fi ไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ จะเห็นว่านี่เป็นค่า สามนะฮะ ที่ พี ซี เนี่ยนี่ผมใช้โปรแกรม Hercules ในการทดสอบนะมันจะส่งข้อมูลแบบ ยู ดี พี นะครับแล้วตั้งไว้เมื่อกี้ ไอ พี มันคือลงท้ายด้วย หนึ่งหนึ่งสี่ ผมก็ตั้งไว้ก่อนแล้วนะครับ จะเห็นว่าถ้าผมมีการเอ่อเอาไข่ใส่เข้าไปนะฟองที่สี่ จะเห็นว่ามันก็ส่งทันทีเลย นะฟองที่ห้าก็ส่งทันทีเลย ก็จะเป็นรหัสเนี่ยนะ เอ็น ที แล้วก็หมายเลข ศูนย์หนึ่ง ก็คือ หมายเลขเครื่องนั่นเอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า ก็คือหมายเลขจำนวนไข่ที่นับได้นะครับ ตอนนี้ถ้าสมมุติว่ามันค้างไว้โดยที่ยังไม่มีไข่ผ่านเนี่ยทุกๆสิบวินาทีมันก็จะส่งซ้ำให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบที่ที่ออกแบบไว้นะส่วนโปรแกรมบนคอมหรืออะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้จาก พี ซี เนี่ย ตอนนี้มันเป็น ห้า อยู่ใช่ไหมฮะ จาก พี ซี เป็น ห้า อยู่ ก็จะแสดงให้นิดหนึ่งว่าเราสามารถที่จะสั่งกลับไปยังเครื่อง อี ซี เก้า ได้ด้วยนะนี่ผมเป็น command ไว้ ยู ดี พี เนี่ยมันก็เหมือนกับส่งข้อมูลไปกลับได้นะครับ ถ้าเป็น เอ็น ที ศูนย์ศูนย์ reset เนี่ยมันก็ reset ทุก อี ซี เก้า ทุกตัวที่อยู่ในระบบเลย ถ้าผมผมส่งไปนะครับแล้วถ้าเรามาดูตรงนี้จะเห็นว่าก็อันนี้ก็กลายเป็นศูนย์แล้ว นะครับ เรื่องของ พี ซี นี่ต้องไปพัฒนาต่ออีกทีหนึ่งนะครับ แต่ยังไงก็ตามนี้ให้ดูข้อมูลพื้นฐานก่อนว่าการที่มัน connect Wi-Fi ได้แล้วก็ส่งข้อมูลได้ก็จะเป็นประโยชน์มากครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ อี ซี เก้า ครับเวอร์ชันสอง